สิบ ความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับสุนัขกันครับ หนึ่ง. สุนัขมองเป็นสีขาวดำเท่านั้น สุนัขสามารถมองสีเหลืองและสีฟ้าเห็นด้วยนะ สอง ครับ หางกระดิกแปลว่ามีความสุขเสมอ เคยโดนบางแก้วกัดไหมเวลากัดก็อย่างนี้ ควบคุมสถานการณ์ได้ สาม สุนัขแก่แล้วสอนไม่ได้แล้ว การฝึกเชิงบวกครับสามารถดึงดูดความสนใจกับสุนัขแก่ให้อยากเรียนรู้ได้นะสี่ครับ การให้สุนัขกินกระเทียมสามารถไล่เห็บหมัดได้ แต่สารอัลลิอินนะครับทำให้สุนัขเป็นเลือดจางแบบเฉียบพลันห้าหนึ่งปีของสุนัขเท่ากับ เจ็ด ปีของมนุษย์ผลที่เขาคำนวณกันออกมานะครับหนึ่งปีของสุนัขเนี่ยเท่าอายุ สามสิบเอ็ด ครับพอเวลา ห้า ขวบเนี่ยจะขาวทั้งหน้า หก ครับพิทบูงับแล้วกรามล็อกค่าแรงกัดคือค่าหน่วย พี เอส ไอ นะครับไม่มีกลไกการล็อกไอ้ความเอาชนะเขาสูงครับเจ็ดนะครับจมูกสุนัขแห้งเท่ากับไม่สบายต้องใช้เทอร์โบมิเตอร์ครับกับกินหญ้าเฉพาะตอนป่วย การ gassing นะบวกเสริมใยอาหารครับช่วยสำลอกขนนะครับหรือกระตุ้นลำไส้นั้นเก้าครับต้องกดคว่ำเอาผ้าโลนอนแล้วก็ดิกดิกให้รู้ว่าใครเป็นจ่าฝูง ผลกระทบที่โดนโดยตรงนะครับสร้างความกลัวให้น้องหมาครับรันครับส่วนมากเขาใช้หลัก แอล ไอ เอ็ม เอ ครับเน้นการให้รางวัลและจากการสิ่งแวดล้อมครับเพื่อให้น้องหมาเรียนรู้แบบทางบวกครับสิบนะครับหมาพันธุ์ผสมแข็งแกร่งกว่าเสมอครับตุ่มลูกเต๋าเลยครับครับใส่เขาจะสวิงครับผลหรือการสอนครับจะค่อนข้างจะยากมากครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ